สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอรดาส่งคำ ชื่อเล่นชื่อน้องโฟกัส อยู่ชั้นอนุบาล1/1อยู่ห้องโคนกค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่อง หน้าบ้านห่านน้อยเชิญรับชมรับฟังเลยค่ะ ทุกวันยามเช้า พระมาหน้าบ้าน แม่ห่านลูกห่าน เบิกวันสุขใจ ใส่บาตรทำบุญ กิ้งกอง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  เสียงดังหน้าบ้าน ห่านน้อยสงสัย ใครทำเสียงดัง อ๋อ คุณวัวแสนขยัน ทุกทุกวันมาส่งนม แกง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  เสียงดังหน้าบ้าน ห่านน้อยสงสัย ใครทำเสียงดัง อ๋อ คุณหมูแสนขยัน ทุกทุกวันมาเก็บขยะ แกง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  แกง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 เสียงดังหน้าบ้าน ห่านน้อยสงสัย ใครทำเสียงดัง อ๋อ คุณหมีแสนขยัน ทุกทุกวันมาขายไอติม แปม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 เสียงดังหน้าบ้าน ห่านน้อยสงสัย ใครทำเสียงดัง อ๋อ คุณเป็ดแสนขยัน ทุกทุกวันมาขายกับข้าว กิ้งกอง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  เสียงกิ่งกลางวัน ห่านน้อยสงสัย ใครมากดกิ่ง พ่อห่านยิ้มให้ ไปรับพี่ห่าน จากโรงเรียนอนุบาล กลับบ้านทันที ห่านน้อยยินดี ส่งเสียงเป็นเพลงอีเล้งเค้งโค้ง ขอบคุณค่ะ